สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวหม่องได้ฤกษ์งามยามดีเด้อค่ะ พี่น้อง ได้เกี่ยวข้าวแล้วเด้อค่ะ เกี่ยวข้าวอยู่บ้านสวนค่ะ มื้อนี้กะเกี่ยวเทื่อละนิดเทื่อละน้อยพี่น้อง บรรยากาศช่วงนี้กะฮ้อนนิดๆ ค่ะ ก็มีลมเย็นมาแหน่จักหน่อยอยู่ รถเกี่ยวข้าวก็สิเกี่ยวไปตากค่ะ ตากอยู่เดิ่นวัดเด้อค่ะ เพราะว่าเดิ่นวัดเป็นลานปูนบักใหญ่ค่ะ บ้านสาวหม่องบ่ได้ตากกับถนนเด้อพี่น้อง ตากกับเดิ่นวัด เพราะว่าถนนเป็นถนนรถแล่นเนาะค่ะ เฮาตากบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางรถสัญจร มันจะเกิดอันตรายเนาะค่ะ ก็ต้องตากอยู่เดิ่นวัดแล้วก็อยู่เดิ่นบ้านเจ้าของเด้อค่ะ ถ้ามีเด้อค่ะ ลางเทื่อไฮ่นา ในไฮ่นา ไฮ่ใดแห้งก็ตากได้คือกันค่ะ นี่ค่ะ ได้ฤกษ์งามยามดี ข้าวก็งามดีอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ฮวงอ้อยตอยเลยค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็เพิ่นเกี่ยวข้าวหลายคันอยู่ค่ะ พุ้นน่ะ ทั้งพุ้นก็มีแต่รถเกี่ยวข้าวค่ะ เพิ่นเกี่ยวหลายคัน สาวหม่องจะซูมให้เบิ่ง นี่ค่ะ เกี่ยวข้าวก็หลายคัน เพิ่นมาเกี่ยวข้าวคือกันค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนาปี นี่ค่ะ รถเกี่ยวข้าวสองคัน สามคันกับคันของสาวหม่องเอามาเกี่ยวเด้อค่ะ นี่ค่ะ รถข้าว
อันนี้ 2 ไร่เอาไปขาย
เดี๋ยวรถเกี่ยวกำลังมาอีกแล้วค่ะ เกี่ยวข้าว ข้าวหอมมะลิ 105 เด้อค่ะ เป็นรถเกี่ยวน้อยเด้อค่ะ รถเกี่ยวคูโบต้า อันรถเกี่ยวอันนี้เกี่ยวดีเด้อค่ะ ข้าวบ่ค่อยหล่น ปีนี้ข้าวสาวหม่องงามสู่ท่งเด้อค่ะ พนักงานเกี่ยวกะแฟนหมู่สาวหม่องค่ะ พี่วาน เพิ่นก็เกี่ยวข้าวดีค่ะ เกี่ยวใจเย็น คนมัดข้าวกะน้องอุ้มค่ะ เป็นพนักงานมัดถุงข้าวเนาะค่ะ ใจเย็นใจดีค่ะ บ่ฮ้อนติแม่นั่งอยู่เนี่ย ลมพัดอันนี้แล้วเนี่ย มีปลาขอนบ่น้อเนี่ยค่ะ รถเกี่ยวสองคันประชันกันค่ะ สามคันอยู่ท่งพู้น บังต้นไม้ค่ะ ท่งพู้นน่ะ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิได้กินข้าวใหม่ค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ดีหลาย โอ้ พู้นน่ะ พนักงานขับรถไถค่ะ อ้าว วางใดอ้าว มื้อเนี่ยสู้บ่
บ่สู้แต่ว่าบ่ถอย
บ่สู้แต่บ่ถอยว่าติ คือวางซั่น คำคมติเนี่ย
นะ
คำคมติ
ก็บ่คมปานใดดอก ถืกมือก็สิบาดแน่
<laughs> ถืกมือบาดแน่ เกี่ยวข้าวค่ะ ข้าวกำลังยืนเนาะ มันกำลังอันเกี่ยวง่าย แต่ว่าอีกนาท่งหนึ่งของเขานั่น ล่มอยู่เด้ เออ ลมพันกัน อีหยังข้าวยืนน่ะ ข้าวยืนมันจะเกี่ยวยากหยัง
เกี่ยวยาก
ซั่นบ่ วางซั่นติ ข้าวยืน ข้าวยืนเกี่ยวยาก ข้าวล่มเกี่ยวง่าย ว่าซั่นพี่น้อง ข้าวนานี่ก็ฮวงใหญ่อยู่ค่ะ มีปลาบ่น้อปีนี้ ปีนี้มันแล้งค่ะ น้ำมาหล้า น้ำมาช้าโพด ปลาก็บ่ปานใด น้ำก็บ่ทันได้แห้งดีดอกค่ะ พุ้นน่ะ หลังจากเกี่ยวพุ้นละ ลมหนาวมาคักๆ พุ้นละ ค่อยน้ำสิเหือดแห้ง แล้วสิได้มาเลาะเบิ่งปลาอยู่ดอกค่ะ จะเป็นปลาค่อน้อย ปลาเข็ง ประมาณนี้ล่ะ ที่เคยจับทุกปี แต่ว่าบ่เห็นปลา ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เด้อค่ะ ก็อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวหม่องเนาะค่ะ ก็อัปเดตบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาแบบอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็ให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะค่ะ ทางไกลทางไกลเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกการรับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้แม่หาเลาะเกี่ยวฮวงข้าวขอบหัวคะน้าค่ะ รถเกี่ยวเกี่ยวบ่ฮอด